สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะพาไปดูนะคะ ว่าภาพรวมการใช้งานโมดูลฝั่งขายหรือว่าฝั่งเซลล์เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรบ้างและสามารถช่วยธุรกิจของคุณได้ยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็เข้ามาที่โมดูลฝั่งขายนะคะ หรือว่าเซลล์นั่นเองนะคะ กดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเห็นหน้าแรกของระบบนะคะ ก็คือจะเป็นหน้าแสดงเอกสารต่างๆนะคะ ที่เราได้เปิดไว้ก็คือเอกสารใบสั่งขายค่ะ หรือว่าใบ เอส โอ หรือ Sale Order นะคะ ที่เราอาจจะเคยได้ยินกัน มาดูที่แถบเมนูด้านบน อันดับแรกคำสั่งเราก็จะเห็นนะคะว่าเขาก็จะมีใบเสนอราคานะคะ ถ้าเราคลิกที่หน้านี้ตัวระบบก็จะเอาใบเสนอราคานะคะ มาแสดงให้เราดู อันที่สองนะคะก็จะเป็นคำสั่งหรือว่า order ก็คือหมายถึงเอกสารที่มีการ confirm เป็นใบ sale order หรือว่าใบสั่งขายแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะถูกมารวบรวมไว้ที่นี่นะคะ ซึ่งเอกสารหน้านี้เนี่ยก็จะมีการบอกด้วยนะคะว่า status การจัดส่งเป็นอย่างไรบ้าง มีการจัดส่งออกจากคลังสินค้าเราแล้วหรือยังนะคะ หรือว่า status การวางบิลหรือว่า invoice เนี่ยเป็นยังไงบ้าง status การจ่ายเงินเป็นอย่างไรบ้างทำให้ทีมเซลล์เนี่ยหรือว่าทีมขายเนี่ยเห็นภาพรวมนะคะ แล้วก็สามารถประสานงานได้ว่องไวขึ้นนะคะ ต่อมาเป็นการจัดการทีมขาย เราก็สามารถมาดูได้เลยนะคะว่า target ของทีมขายแต่ละทีมที่เราได้มีการกำหนดไว้เป็นอย่างไรบ้าง นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดการข้อมูลลูกค้าในระบบของ BEECY พอกดเข้ามาแล้วตัวระบบก็จะกรองมาให้นะคะว่าลูกค้าในระบบ BEECY ของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะ เราก็สามารถเข้าไปจัดการข้อมูลต่างๆของลูกค้าได้เพิ่มเติม นอกจากนี้นะคะที่ปุ่มตรงออกใบแจ้งหนี้เรายังมีฟีเจอร์ที่จะช่วยเข้ามาเพิ่มความสะดวกคือเอกสารใบไหนนะคะ ที่รอการออกบิลนะคะ หรือออกอินวอยเนี่ยตัวระบบเขาก็จะกรองมาให้ที่หน้านี้ ก็จะทำให้เซลล์ทำงานได้ไวขึ้นนะคะ ว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยรอออกอินวอยนะคะ ก็จะทำให้การออกเอกสารต่างๆ ไม่เกิดความ delay ขึ้นนะคะ เมนูต่อมาค่ะ เมนูจัดการฝั่งสินค้านะคะ อันดับแรกค่ะสินค้าก็คือจะเป็นสินค้าทุกตัวที่มีในร้านเรานะคะ เราก็สามารถเข้ามาจัดการมาดูรายละเอียดต่างๆของสินค้าได้นะคะ ต่อมานะคะแบบสินค้าหรือว่าคุณลักษณะของสินค้า ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ร้านค้าของเราเนี่ยมีสินค้า เช่น มีเสื้อสีชมพูสีขาวสีแดงนะคะ ตัวระบบเขาก็จะเอามาแสดงไว้ให้ที่นี่นะคะ ว่าสินค้าร้านเรามีหลากหลายแบบ มีอะไรบ้างราคาขายเท่าไหร่จำนวนกี่ชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลย ต่อมาค่ะ ประเภทราคาขายหรือว่าที่เราคุ้นเคยก็คือ price list นั่นเองนะคะ เราสามารถมากำหนด price list ได้ใหม่ที่เมนู price list ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่ามาจัดการ price list ที่มีอยู่แล้วนะคะ ว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อนะคะ หรืออยากจะเพิ่มรายการสินค้าที่อยู่ภายใต้ price list นี้ก็สามารถเข้ามาทำได้ที่เมนู price list หรือว่าเมนูประเภทราคาขายตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการกำหนดเรื่องการให้ส่วนลดหรือว่าโปรแกรม loyalty ต่างๆนะคะ ในระบบ BEECY ก็สามารถเข้ามากำหนดได้ที่หน้านี้ได้เช่นกัน ต่อมานะคะก็จะเป็นการรายงานหรือว่า report โดยปกติแล้วตัวระบบ BEECY เนี่ยก็จะมีให้ดูหลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกราฟ รูปแบบแท่งนะคะ pivot table นะคะ ก็คือจะเป็นตารางแบบที่เป็น Excel ตรงนี้ซึ่งสามารถเซฟออกมาแล้วก็นำข้อมูลไปใช้ต่อได้นะคะ ซึ่งหากต้องการทราบรายละเอียดว่าวิธีการใช้ฟีเจอร์การดู report เนี่ยทำอย่างไร สามารถดูได้ที่คลิปวิธีการดู report ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการกำหนดค่าหรือว่าการ configuration นั่นเอง ก็คือเป็นการตั้งค่าต่างๆ เพิ่มเติมนะคะของโมดูลเซลล์หรือโมดูลฝั่งขาย อย่างเช่น ทีมขายเราอาจจะมีการเพิ่มทีมขายมากกว่าทีมที่มีตอนนี้เราก็สามารถมาสร้างใหม่ได้ที่หน้านี้นะคะ วิธีการจัดส่งก็สามารถเพิ่มเติมได้เช่นกัน เราอาจจะมีวิธีการจัดส่งเช่นขนส่งโดยบริษัทรับจ้างอื่นๆนะคะแล้วก็สามารถมาเพิ่มแล้วก็มาตั้งค่าได้ รวมไปถึงประเภทใบสั่งขายก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ และยังมีการกำหนดคุณลักษณะของสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องไซส์นะคะ เราก็สามารถมากำหนดได้ รวมไปถึงประเภทหน่วยสินค้า หรือเรียกว่าหน่วยนับของสินค้านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเป็นกิโลเป็นกรัมเป็นอัน เราสามารถมากำหนดภายในตัวระบบ BEECY นี้ได้เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ที่ลูกแก้วได้คุยไปเมื่อสักครู่นี้ จะมีคลิปอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละฟีเจอร์ที่ได้กล่าวไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพรวมของโมดูลฝั่งการขายค่ะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย